สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันอีกเหมือนเคยจ้ะมาจ้ะมาเก็บเห็ด ป่ามันปุ้มเหมือนเดิมมาจ้ะช่วงนี้จ้ะเห็ดอื่นยังไม่ขึ้นจ้ะโอเคจ้ะมาเจอจ้ะ ดอกแรกแหกหมาน โอ้ไม่ดอกแรกแหกหมานจะสองดอกน้อยๆ เอาจ้ะน้อยๆก็เอา โอ้โหดอกสวยมากจ้ะนี่จ้ะ เริ่มหมานเริ่มหมาน เกือบโดนผู้บ่าวเหยียบ โชคดีไป หมานดูจ้ะหมานดูจ้ะกลุ่มนี้เป็นสิบดอกจ้ะ โอเคเริ่มหมานแล้วเริ่มหมานแล้วตามไปดูจ้ะว่าจะได้เห็ดกลับบ้านหรือเปล่า วันนี้เพื่อนสาวไม่มาจะมาคนเดียวมากับผู้บ่าวผู้บ่าวมาถือกล้องให้จ้ะ กลุ่มนี้เยอะอยู่จ้ะ หลายดอก โหดอกนี้งามจ้ะ งาม โอ้โห รู้จะเอาดอกไหนก่อนเลย ตรงนี้เยอะดอกน้อยๆแต่ก็เยอะจ้ะ โอ้ยล่วงหลุดมือ โอ้ อะไรเนี่ย นี่อีกดอกนึง งามจะดอกเนี้ย มาเจออีกกลุ่มนึงอีกแล้วจ้ะ หืม ยังดียังมีให้เก็บจ้ะดอกน้อยแต่ก็ยังดียังมีให้เก็บ โดนเจ้าถิ่นแทะ โอ้ ยังดี ยัง ดูดอกนี้ทุกคนตายยาหมด ดันขึ้นไม่ได้ โอ้แต่ขาเปื่อยแล้วจ้ะ แล้วก็ดอกนี้อีกดอกนึง โอ้ทุกคนเดินมาตั้งไกล มาเจอเห็ดหน้าแหล่ดอกนึงจ้ะ โอ้เห็ดน้ำหมากจ้ะโอ้ นี่จ้ะ ตายยามดอีกแล้ว ขายาวๆ นี่จ้ะนี่อีกดอกนึง ผู้บ่าวเกือบเหยียบ ในหลุมดักสัตว์จ้ะ ลงมาเก็บ ตรงนี้หลายดอกเลยจ้ะ ไปด้วย เห็นจ้ะ อยากให้เอาไปด้วยดอกงามเลยจ้ะ ดอกนี้ โอ้โห สองดอก หืมดอกนี้งามมาก สองดอกงามๆ ดอกที่สองของวันนี้จ้ะทุกคนดูอู้งามๆตุ้มๆเลยจ้ะ โอ้ โอ้โห นี่จ้ะทุกคน ครึ่งตะกร้าจ้ะวันนี้จ้ะ ก็หมานอยู่จ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ถ้าหมุนกล้องไว้ปลายตาลายเวียนหัวก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คนเข้าป่าก็ต้อง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ รักคนเข้าป่า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ้ะคนเข้าป่า ก็ขอจบคลิปลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ